สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ สิบ บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ผมดานิจิคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรนี่เองนะครับผมนะ วันนี้ฮะหลังจากที่ทางการของไทยนะครับได้ spoil อีกแล้วนะครับนะโอรอบนี้เป็น spoil ที่ก็ค่อนข้างฮือฮาอีกรอบนะครับผมก็คือรูปนี้นะครับผมนะเออแบบไม่คาดคิดจริงก็จะเอารูปนี้ออกมานะครับผมนะเขาบอกว่าเป็นการนับถอยหลัง collabo นะครับสามวันโดยการแจกตั๋วอาเนียนะครับนะเอ่อตั๋วกาชานี้จะเป็นตั๋วอาเนียเลยเนาะนะครับดูจากประกาศเกมเดี๋ยวนะ ขอดูประกาศเกมนิดนึงนะครับว่าชื่อมันตั๋วอาเนียเลยหรือเปล่านะครับเนาะ ชื่อมันคือตั๋วอาเนียเลยนะครับเนาะอันนี้ก็คือตามที่เกมเขาประกาศมาเนาะเขาจะแจกนะครับก็คือสามใบสามวันนะครับผมจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดเอ่อสิบอ่าสี่ทุ่มสี่ทุ่มนะครับนะก็คือจะแจกไปเรื่อยๆวันละหนึ่งใบนะครับเนาะสามวันก็คือสามใบนั่นเองนะครับผมนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในรูปนี้นะครับทุกคนทุกคนลองอ่านดูดีฮะ เขาบอกว่าอาจจะได้รับอาเนียเฮ้ย จากกาชา Spy X Family นี่ เป็นตู้กาชาตอนนี้คือเขาเปิดเผยตู้กาชามาแล้วนะครับนะผมว่าน่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นตู้กาชาใหม่อีกตู้หนึ่งแล้วนะครับก็คือตู้กาชาที่มันชื่อว่า Spy X Family นะครับน่าจะเป็นตู้กาชาพิเศษเลยนะครับที่แยกที่แยกออกมาเพื่อเอ่อใช้ตั๋วนะครับตั๋วของอาเนียเนี่ยเพื่อเปิดหาอาเนียนั่นเองนะครับผมนะเขาบอกว่าฟรีสูงสุดกว่าหนึ่งร้อยครั้งนะครับกว่าหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยก็อาจจะมากกว่านี้นะครับก็ได้นะครับแต่หนึ่งร้อยเนี่ยคือเป็นขั้นต่ำนะครับนะกว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมันหมายถึงว่ามันหมายความว่ามันประมาณหนึ่งร้อยประมาณนี้เนาะนะครับเขาบอกว่า เอ่อรวมถึงรางวัล mission ของภารกิจอื่นๆด้วยนะครับผมก็คืออ่าเขาไม่ได้แจกแค่การ login สามวันเท่านั้นนะเขามีการแบบกดไลค์กดแชร์ที่อ่าแคมเปญ เอส เอ็น เอส ของเพจทางการนะครับเดี๋ยวมีอันอื่นอีกนะครับผมที่เราอาจจะได้เห็นตั๋วกาชาของอาเนียนะครับมาแจกนะครับอาจจะเป็นพวกตอบคำถาม login รับรายวันอะไรเงี้ยนะครับเนาะ login ตอนนี้ตอนนี้อะไร login กี่ใบกี่วันอะไรเงี้ยก็อาจจะได้เห็นกันตรงนั้น มันก็คล้ายๆกับระบบทางฝั่งของไอตัว เอ่อตั๋วครบรอบปีกับครึ่งปีแหละนะครับผมแล้วก็คือแบบไปกดตรงนู้นกดลิงก์ตรงนี้ได้กี่ใบอะไรเงี้ย login กี่วันได้กี่ใบประมาณนี้ตู้ล็อกอ่า ตาราง login พิเศษนะครับนะก็จะได้เป็นกี่ใบอะไรพวกนี้นะครับก็ตามนั้นเนาะเขาบอกว่า กำลังมอบตั๋วกาชาพิเศษเฉพาะ collabo นะครับผมนะ Spy Family นะครับในส่วน ในอ่าในล่วงหน้า นะครับเนาะก็คือกำลังจะแจกอยู่ตอนนี้นะครับผมนะเอ่อตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะยืนยันได้แล้วว่าตั๋วของอาเนียนะครับผมนะจะเอาไปเปิดตู้ Spy X Family นะครับที่จะเป็นตู้พิเศษนะครับที่จะมีน้องอาเนียที่เป็นตัวเนี้ยเป็นอาเนียชุดนักเรียนเนี่ยตัวหนึ่งนะครับที่แยกออกจากตัวปกตินะครับผมนะผมว่าเอ่อโดยโดยปกติแล้ว collabo เนี่ยนะครับผมนะมันจะแยก costume กันก็คือถ้าเป็น costume ปกติก็คือจะเป็นตัวปกติแต่ถ้ามี costume ใหม่นะครับผมนะเป็น skin ใหม่เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งไปเลยนะครับซึ่งเราก็น่าจะเคยเห็นกันแล้วในแพ็คอื่นๆนะครับนะที่เคยผ่านมาเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองมาดูตรงนี้กันนะครับผมนะ เอามาดูนะครับบางคนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่มันเป็นคนละร่างหรือเปล่านะครับอาเนียตัวแรกเนี่ยเป็นร่างอ่าแปดดาวปกติอีกตัวหนึ่งที่ใส่ชุดนักเรียนเนี่ยอาจจะเป็น ultra hyper เก้าดาวหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะเราเราก็ลองมาดูในทางฝั่งของ collabo เก่ากันดีกว่านะครับที่ผ่านมาเนาะอย่างลูโดทุกคนสังเกตดูลูโด ลูโดเนี่ยชุดเดิมใช่ไหมชุดเดิมแปดดาว แปดดาว ultra แปดดาว hyper แล้วก็เก้าดาวก็เป็นชุดเดิมหมดเลยนะครับนะใครอีกเอนจินอะ เอนจินก็เหมือนกันชุดเดิมหมดเลยแค่เปลี่ยนขอบสีเฉยๆให้กลายเป็นสีแต่ละร่างเห็นไหมตั้งแต่ขอบดำขอบฟ้าขอบชมพูแล้วก็ขอบทองก็คือเก้าดาวเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยทางฝั่งของตัวอาเนียนะครับที่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่จะมาเป็นในตู้กาชาพิเศษเนี่ยนะครับผมนะน่าจะเป็นตัวที่เป็นตัวแยกออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับผมนะที่ไม่ใช่น้องอาเนียปกตินะครับอ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับมีตู้ใหม่มาแล้วก็สามารถที่จะเปิดได้นะครับเขาบอกว่าทุกคนอ่านตรงนี้ดีๆนะเขาบอกว่า อาจได้รับน้องอาเนีย <laughs> อาจได้รับแน่นอนว่ามันเป็นตู้กาชานะครับมันไม่ใช่การันตีนะครับแสดงว่ามันน่าจะมีพวกตัวละครอื่นๆนะครับที่ปนอยู่ด้วยนะครับอาจจะเป็นพวกตัวละครแบบดีๆแหละนะครับที่แบบคัดสรรมาแล้วว่าเออมันพอใช้ได้ไม่ได้แบบกากเกลือเกินไปอะไรเงี้ยนะครับมารวมไว้กับน้องอาเนียเนาะก็คือจะเป็นตู้ที่อ่าพิเศษหน่อยนึงนะครับผมมีน้องอาเนียแบบปนเปผสมอยู่นั่นตัวหนึ่งมีน้องอาเนียอยู่นะครับแล้วก็มีตัวอื่นด้วยนะครับเออผมไม่รู้นะ เราสุ่มกันไปร้อยครั้งอ่ะเราสุ่มเราสุ่มน่าจะเป็นสุ่มทีละหนึ่งใบอ่ะนะครับถ้าเราสุ่มกันไปร้อยใบร้อยครั้งอ่ะ เราเราจะได้อาเนียไหม <laughs> ไม่รู้อันนี้อันนี้ต้องแบบ โหเกมก็คือแบบเกมเขาน่าจะมีการันตีตู้นี้ด้วยเนาะแบบเปิดครบหนึ่งร้อยครั้งได้อาเนียหนึ่งตัวอะไรเงี้ยเป็นแบบการันตีเขาเขาน่าจะมีภารกิจให้ผมว่าคือถ้าเขาอยากจะแจกจริงๆเขาน่าจะมีการันตีตรงนี้ให้นะครับนะแต่ถ้าเขาไม่ใจดีเนี่ยก็ร้อยใบฮะก็แล้วแต่ดวงกันเลยครับดวงใครร้อยใบได้หนึ่งตัวร้อยใบได้สองตัวหรือร้อยใบไม่ได้สักตัวเลยสำหรับอาเนียในชุดนักเรียนอันนี้ก็ ก็ดวงใครดวงมันนะครับนะแต่ต้องรอดูประกาศก่อนว่าตอนเกมเข้ามาจริงๆเนี่ยนะครับน้องอาเนียจะเป็นยังไงจะเป็นอยู่ในตู้แยกพิเศษในตู้รวมหรือในตู้แบบไหนนะครับผมนะแล้วก็จะมีการันตีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเดี๋ยวต้องมาลองดูกันสำหรับตัวน้องอาเนียนี่เองครับผมอ่ะทีนี้ในเรื่องของน้องอาเนียฮะอ่ะผมทำมาอีกรูปหนึ่งให้ดูนะครับผมนะก็จะใช้เอาแบบเอาแบบเทียบเทียบให้ดูเลยนะครับทั้งอาเนียตัวปกตินะครับที่ใช้ปืนในการโจมตีเนาะนะครับกับอาเนียอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ในชุดนักเรียนของเขานะครับนะมันก็มีความน่ารักแบบแบบแตกต่างกันเหมือนกันนะเออมันแบบอยากได้ทั้งคู่อ่ะ <laughs> คือน่ารักคือสองตัวนี้คือเป็นตัวละครที่น่ารักมากนะครับนะเป็นแบบอาเนียเนาะอาเนียเวอร์ชันแบบปกติกับอาเนียชุดนักเรียนมันแบบน่ารักมากนะครับนะเราก็น่าจะต้องไปตามหากันนะครับทั้งอาเนียที่อยู่ในตู้ปกตินะครับแล้วก็อาเนียที่อยู่ในตู้พิเศษนะครับนะซึ่งต้องใช้ตั๋วเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจจะมีบางคนก็ได้ที่เปิดไปร้อยครั้งแล้วอาเนียไม่ออกนะครับในชุดนักเรียนไม่ออกเนี่ยก็ก็น่าเสียใจเหมือนกันนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับผมนะก็เดี๋ยวมาลองลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ ทีนี้มาดูในเรื่องของ status นะครับผมนะในเรื่องของ status ตัว Ranger นะครับนะถ้าสมมุติว่ามันมาตามนี้จริงๆนะครับก็คือเป็นอาเนียปกติตัวหนึ่งกับอาเนียตัวพิเศษตัวหนึ่งเนี่ยตัวพิเศษนะครับมักจะเป็นตัวละครที่เอ่อเรียกได้ว่า เฉยๆ อ่ะประมาณนี้คือเน้นแบบเน้นสวยเน้นเฉยๆเนาะนะครับมันจะมันจะไม่เก่งนะครับนะเอาเราลองดูเลย ตัวอย่างกินโทกินะครับนะเอาเราลองเทียบกันแบบลองเทียบกันง่ายๆนะครับกับกินโทกิอีกตัวหนึ่ง อ่านี่นี่เอาอยู่ข้างกันพอดีเลยนะครับกินโทกิตัวเก่านะครับผมนะ skill นะครับมันก็มีความต่างกันค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันเนาะนะครับแต่โดยพื้นฐานแล้ว buff จะคล้ายๆกัน buff กับ skill โจมตีมันจะคล้ายกันอันนี้เป็นอมตะต้านวิ่งเร็วนะครับเนาะถ้าเป็นกินโทกิล่ะเป็นอมตะพลังชีวิตแล้วก็อ่าวิ่งเร็วเห็นไหม buff มันจะต่างกันนิดนึงนะครับผมนะ skill โจมตีของกินโทกิตัวนี้ก็จะเป็นยกเลิกอมตะ stun แล้วก็ damage ของซันต้ากินโทกิครับยกเลิกอมตะ damage แล้วก็ยกเลิกฟื้นฟูเห็นไหมมันจะมีความแตกต่างกันของ skill นะครับซึ่ง skill ของตัว Ranger ที่เป็นตัวพิเศษเนี่ยมันจะ drop ลงอยู่แล้วนะครับแถมค่า status พวกเนี้ยพื้นฐานเนี่ยจะลดลงกว่าตัวปกติเยอะด้วยนะครับผมนะแล้วก็ความสามารถครับดูซิกินโทกิมีอะไรมีตัดแร่กับร่างโคลนนะครับนะอันนี้ก็มีร่างโคลนกับอะไรก็ไม่รู้นะครับนะก็เป็นสองตัวที่ก็เรียกได้ว่า เอ่อมีความแบบมีความคล้ายคลึงกันนะครับ status เนี่ยจะต่างกันเยอะมาก skill เนี่ยจะคล้ายกันความสามารถจะแตกต่างกันไปนะครับผมนะมันไม่ได้มีแค่นี้ครับเราดูอีกตัวหนึ่งก็คือมาซิลนะครับมาซิลนี่ก็ผมไม่ต้องเทียบก็ได้มั้งมาซิลทั้งระยะ skill อ่ามาซิลของตัวหลักเนี่ย skill เก้าร้อยเก้าสิบเก้า จุดเนาะตัวนี้ skill อยู่แค่สามร้อยนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็กลายเป็นว่าทั้งสองเวอร์ชันนะครับทั้งมาซิลที่เป็นปกติกับมาซิลที่เป็นตัวพิเศษในชุดกบเนี่ยก็ เอ่อแตกต่างกัน skill ก็แตกต่างกันเอฟเฟกต์ skill ค่า status แร่พวกนี้คือต่างๆมันมันมันแตกต่างกันหมดเลยนะครับเนาะแล้วก็ตัวล่าสุดครับเป็นตัวพิเศษที่เอ่อเป็นตัวละครที่มาเดี่ยวนะครับไม่ได้มีตัวหลักอยู่แล้วนะครับเอ่อตอนเชนซอแมนมานะครับผมนะก็คือเป็นซัลลี่โปจิตะที่มาแยกเลยแล้วก็เป็นตัวในแพ็คนะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่ skill ดีนะทำ skill มาได้ดีนะครับนะ skill แบบ skill ดีเลยแหละนะครับผมนะ skill พื้นฐานทำมาดีมากเนาะความสามารถก็ถือว่าโอเคเลยแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ status ของตัว โปจิตะเนี่ยนะครับต่ำมากนะครับนะคือ คือเขาน่าจะกันไม่ให้มันเอาไปเล่นใน พี วี พี ได้นะครับผมนะเขาก็เลยให้ status ทุกอย่างนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับให้มาต่ำหมดเลยพลังชีวิตดูดิแค่สามล้าน <laughs> คือแบบน้อยมากอะถ้าเป็นตัวละครยุคใหม่ๆที่ที่แบบถ้าเทียบกับเดนจิร่างอ่า hyper หนึ่งร้อยสี่สิบเหมือนกันเนี่ยเดนจิจะพลังชีวิตสูงกว่าเยอะมากนะครับเนาะอันนี้คือแบบเป็นจุดแบบข้อเสียข้อหนึ่งที่เขาใส่มาให้นะครับผมนะแน่นอนว่าอาเนียเนี่ยผมว่าทางฝั่งของอาเนียเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่ที่แค่ในตู้กาชาเท่านั้นสำหรับอาเนียตัวที่เป็นชุดนักเรียนผมว่าอาเนียที่อยู่ในชุดนักเรียนเนี่ยน่าจะเป็นตัวละครที่อยู่ในแพ็คเริ่มต้นด้วย น่าจะเป็นหกเก้าเก้ามั้งใช่ไหมที่เราซื้อกันนะครับก็น่าจะเป็นอาเนีย พี ร้อย หกเก้าเก้าที่อยู่ในอ่าแพ็คนะครับเป็นตัว พี ร้อย เป็นชุดนักเรียนอยู่แล้วหนึ่งตัวนะครับแล้วก็เป็นแจกเป็นตัวปกติแปดดาวธรรมดาอีกตัวหนึ่งนะครับแบบสองตัวเนาะซื้อแล้วได้สองตัวทีนี้เนี่ยเขาอาจจะ พยายามให้เราได้พรตันด้วยก็ได้อันนี้อาจจะเป็นข้อดีในเรื่องของตัวอาเนียในตอนนี้นะครับก็คือเราซื้ออาเนียนะครับในแพ็คเนี่ยได้สองตัวใช่ไหมได้ตัวที่เป็นเอ่ออันต้าใช่ไหมอันต้า พี ร้อยกับตัวแปดดาวปกติถ้าเราเอาไปบวกกันเราจะได้พรหนึ่งถ้าสมมติเราเปิดตั๋วของอาเนียเนี่ยทั้งหมดร้อยครั้งแล้วเราได้เพิ่มอีกสามตัวอาเนียในตัว พี ร้อยตัวนี้ก็จะเป็นอาเนียที่เป็นพรขั้นสูงสุดขั้นสี่ได้นะครับนะก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ถ้าเขาทำมาเนี่ยจะเป็นอะไรที่ดีมากนะครับเรานอกจากนอกเหนือจากเราจะได้แบบอาเนียฟรีแล้วเรายังสามารถมีโอกาสได้อาเนียเวอร์ชั่นพรตันด้วยนะครับผมนะเพราะว่าทางฝั่งของ collabo อย่างอันเนี้ยอ่ะเราให้ดูอย่างโปจิตะเนี่ยนะครับโปจิตะมันมีแค่สองตัวนะครับนะก็คือตัวนี้เห็นไหมถ้าเราเอาไปบวกกันเนี่ยเราก็จะได้แค่พรหนึ่งถูกต้องปะเออเพราะว่ามันแบบมันมีแค่สองตัวไงมันก็จะได้แค่แค่พรหนึ่งนะครับถ้าแบบใครเสียดายเนี่ยก็จะเก็บเอาไว้ไม่บวกพรเห็นไหมอ่าแต่ถ้าเป็นอาเนียเนี่ยนะครับเราสามารถแบบเออเอาซื้อมาหนึ่งตัวตัวนี้ซื้อมาหนึ่งตัว พี ร้อยเสร็จปั๊บเอาตัวร่างปกติมาบวกได้เป็นพรหนึ่งแล้วก็ไปเปิดไอ้ร้อยตัวเนี่ยพยายามเปิดให้ได้อีก สามตัวกลายเป็นพรสี่นะครับก็กลายเป็นแบบอาเนียชุดนักเรียน พี ร้อย อ่าแล้วก็พรสี่พรตันด้วยเอ้ยตัวเราเป็นเป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะ น่าสนใจที่เขาเรียกว่าไงเก็บแบบต้องเก็บให้ครบร้อยตั๋ว เขาแจกกี่ตั๋วอาจจะมากกว่าร้อยตั๋วก็ได้ ก็ต้องเก็บแหละ คิดว่าน่าจะต้องเก็บให้ได้นะครับ แล้วก็พยายามเปิดให้ได้ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราอาจจะพลาดอาเนีย พี ร้อยพรตันไปก็ได้นะครับผมนะ ใครที่เป็นแฟนคลับของน้องอาเนียนะครับผมนั้นในร่างของชุดนักเรียนเนี่ยน่าจะต้องพยายามกันอย่างเต็มที่นะครับผมนะเพื่อที่จะเอาน้องอาเนียพรตันมาให้ได้นั่นเองครับผมนะเออเป็นไง น่าสนใจฮะน่าน่าสนใจถ้าเขาทำมาแนวนี้จริงๆนะครับผมนะขายทั้งในแพ็กเกจหกเก้าเก้าแล้วก็เอามาแจกฟรีในตู้ของตู้พิเศษนะครับอาเนียชุดนักเรียนเนี่ยเราก็มีโอกาสสูงมากนะครับก็ ก็ก็ต้องเก็บให้ได้ <laughs> อันนี้ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วสำหรับตัวน้องอาเนียตรงนี้เนาะนะครับผมนะอาเนียพรตัน พี ร้อยเก้าดาว max อะไรอย่างเงี้ยโอ้โห น่ารักตอนเอาไปฟาร์มใน stage ในด่านอื่นๆเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแบบมันมีความน่ารักมากนะครับนะก็อยากจะให้เก็บกันให้ครบแล้วกันนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาของผมละกันนะครับผมนะว่าจะเป็นยังไงเนาะนะครับเอ่อก็ใครคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้สำหรับน้องอาเนียในชุดนักเรียนนะครับอาจจะแบบเฮ้ยพี่พี่เพ้อเจ้อมากเกินไปอะไรเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาดูกันได้นะครับว่าเป็นยังไงเนาะสำหรับในคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ละกันถ้าใครเข้ามาดูกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสิคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับบ๊ายบาย